พี่วิว
จบละ
เนี่ยกูไม่มียาพันไว้เหี้ย
ไอ้พี่เราหาโดนเจียวแทนกูอย่างเหี้ยเลย
จนมาละมันจุนคันไหนดิ
กูง่วงนอนไว้เหี้ย
เมลไปเถอะ ก็จะไปเอาเขาอีกเนาะ
นี่ก่อน เร็วไป ไหนเร็ว
ชุบนะ
อะไรพี่ ไม่เป็นไร ไอ้ใช้
หนูหมด
หลังโดนหลังโดน
โง่
ยังเหลืออยู่นะ
อย่าล้มอย่าล้ม
เหลือสองสามตัวเหลือสี่ตัวใจเย็นใจเย็นให้จิ้มไปก็ได้
โง่ไอ้ควาย
โอ้ยของเปล่า
บน
เอ้ยยังเหลือคนนึงเลยคนนึง
โทษทีวิน
ลืมเผาด้วยนะ ก็ใหม่คนนึงข้างหลัง
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
วินวินวินใจเย็นวิน
โง่
ไอ้ทำ
ฉลามบู
เอาเลยไม่ละพี่เลย
เอารถไปสิ
เอาดิไปดิไปดิไปดิเอาดิไป
กินหันสวนเลย สวย
เฮ้ยเฮีย
ตายไปดิ
มามาไอ้ขามมาช่วย
ที่ไหนที่ไหน
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย กันตะหลิวหน่อย
เอา
ที่ไหนอ่ะ
โดนไปเนี่ย
ไม่อยู่กูซ่อมรถอยู่ซ่อมรถอยู่
สามยามยามยา
หมอไล่ล่อหมอฟรีเลย
สวย
โหนึกว่าอีโวพี่ตี
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนโดน
ไหนตรงไหน
เออสี่แยกไอ้กาลาด
กระดาษอ่ะ โดดล่มอ่ะพี่โดดล่ม โดดล่มโดดล่ม
อุ้มศพเพื่อน อ๋อขึ้นรถดิขึ้นรถเลยไม่มีใครโดนแล้วขึ้นรถเลยวิ่งขึ้นรถ
ตายหนึ่ง
ขึ้นรถกัน
เร็วเร็ว
ไม่ทันแล้วอุ้มศพเหลวอุ้มศพเหลวไอ้ซิก
ซิก อ่าโอเคมันเอาไป
อุ้มแล้ว
โอเคไอ้สัตว์เออ
กูขึ้นรถมันกูขึ้นรถมันกูขึ้นรถมันกูอยู่บนรถมัน
ไม่มีรถหนักเลย
เรามาส่ง
ที่เดิม
โดนดานขึ้นรถอ่ะปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
กูเองเดี๋ยวกูเอาศพเอง
ไม่อุ้มอุ้มอุ้ม
หมออยู่นะหมออยู่นะ
หมอมาหมอมาหมอมา
หมอมานะหมอมานะ
ขึ้นรถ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 ให้หมดไอ้ซิก
ตอนนี้อยู่
รถขึ้นรถขึ้นรถฟูเรียดำขึ้นได้ฟูเรียดำขึ้นได้ฟูเรียดำขึ้นได้ฟูเรียดำ
ขึ้นรถแล้วผมขึ้นรถแล้ว
สีแดงสีแดงเมลสีแดง
ขึ้นมา
เมลสีแดงสีแดง
จี ดี บี ดำ
ดำขึ้นได้หมดเลย
เอาศพให้หมอเอาศพให้หมอศพเพื่อนเราให้หมอ
ฟังไอ้ซิกไอ้ซิกมาแล้วซิกเผารถ
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
กูเผาเอง
ไอ้ดอมไอ้ดอมเผาหมดเผาหมดทุกคันเลย
จอน เตรียมเตรียมเตรียมอุ้ม รถกูช้ำรถกูช้ำรถกูช้
แม่งเลย
เผาหมดทุกคันเลย
อุ้มไปอุ้มไป
ไอ้มันอุ้มพี่มันอุ้มมาเย็นมันอุ้มมาเย็น
พี่เมลพี่เมล
ฮะ
มึงมึงออกมาจากนั้นมึงเอาของซ่อมให้พวกกูหน่อยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูไฟอยู่
ไปแล้วไว้
ไอ้พี่ไปช่วยไอ้ไอ้ไอ้ซิกกับดอมเผาไป
โทษพี่ฉี ตายสาม
เผาให้หมดเลยเผาให้หมดเลย
ตายพี่ติ๊ด
หมดแล้วใช่ไหม
ไม่ได้อุ้มไม่ได้อุ้ม
ไม่ได้นะหมอ
เอาพี่ไอเย็นไป
ใช่โอ้โหไอ้เหี้ยรถคันนี้สองสามรอบแล้วไอ้สัตว์
อ๋อจัดชุบกันตายสอง
พี่ไอเย็นพี่ไอเย็น
รอบๆด้วยหมดหรือยังรอบๆดี
โอ้ยโทษโทษ
เบอร์อะไรอ่ะ
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้ไอ้จอร์จกลัวมั้ง
กูเองกูเอง
ไอ้เหี้ยมันมีรถแบบเหมือนรถเก๋งอะขับรถผ่านตรงนั้นสองสามรอบอะ
แจ็คแจ็คไปแจ็คเอาไปกลัวมานะกลัวมาหนึ่งกลัวมาหนึ่ง
โอเคไปเลย
ไม่ทันอ่ะ
มีใครเอาไปแล้ว
เพื่อนเลยชุบเพื่อนเลย
กลัวมาหนึ่งกลัวมาหนึ่งกลัวมาหนึ่ง
พี่จีบสีเทาของใคร
มีใครเอาไปอีกเปล่า
ไม่มีแล้วก็ไอ้จอ ปล่อยโง่นะมันยืนอยู่บนไอ้นี่ไปคนเดียวไป
พี่ดอมกู
ตายหนึ่ง
มีอีก
ลงมาอีก
มีอีก
ผู้หญิงนะผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงลุมเลยเหรอ
สวย
สวน
ลงไอ้หลิว อุ้ย
โอ้ยเหี้ยคันขาวนี่สุดจริงโคตรเหี้ยโคตรเปรตโคตรอุบาท
ใครก็ได้ขึ้นมาชนรถกูข้างบนหน่อยไอ้เหี้ย
สวยสวยไป
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดิ
เวนเวน
ใครก็ได้ขึ้นมาชนรถข้างบนให้หน่อย
เออกูขึ้น กูขึ้นกูขึ้น
โอเคโอเค
ดอมไปดอมไป
ไอ้เหี้ยไอ้ดอมถ้ามึงให้กูลงนะ
พี่เมลพี่เมลฟูเรียฟูเรียฟูเรียดำเนี่ยฟูเรียดำเนี่ยพี่เมล ขึ้นมาขึ้นมาฟูเรียดำเนี่ย พี่เมลมันมา
โอเคลุย
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ได้ไม่ได้ได้
สวย
มึงไม่มียาปั๊มเหรอไอ้สัตว์มึงไม่มียาเหรอมันไม่มียาปั๊มเว้ย ไอ้
เดี๋ยวให้มันชุบแล้ว
ไปแล้วหนึ่งพี่ผมเอามาแล้วผมเอามาแล้ว
ไหว
ไอ้เหี้ยแก
โทษ
เฮ้ยผมโดนเยอะ
ไหวพี่
สวยพี่เฮ้ยโทษครับ
ปั๊มหมดพี่อย่าปั๊มดูกูดิมึงดูกูนี่มามีเล่นเลยมีเล่นเลย มีเล่นเลย
ชุบเองผมชุบเอง
เขียวมีเล่นเลย เผารถเผารถเผารถ
ไปกี่คนแล้ว
ผมเอามาหนึ่งพี่ผมเอามาหนึ่ง
กูเผากูเผา
โคตรเยอะเลย
ดูเขาพี่วะ
เนียนๆเอาไปหนึ่งดิเนียนๆไปดิ
เออเนียนๆไปดิ
เนียนได้เนียนได้
น้องศพป่ะกินเอวศพหน้ามึงอ่ะ
คุกกี้แกออกยังคุกกี้
อุ้มเพื่อนเราให้หมออุ้มเพื่อนเราให้หมอมีเปล่าพี่ดอมมันมีนะ
ผมเพื่อนหมอผมเพื่อนหมอ
เผารถเลยเผารถเผารถ
เมลเมลเมลตัวผู้หญิงไป
เร็วเนี่ย
เมลไป
ผมเพื่อนหมอก่อนไป
เห็นป่ะน่ะเห็นป่ะเฮ้ยบุญเห็นไอ้บุญเห็นวิ่งมาแล้วน่ะ
ไม่เห็น
ไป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 
ผมเพื่อนได้หมอผมเพื่อนได้หมอ
ล้มเลยล้มเลย
ไหนวะพี่อยู่ไหนอ่ะ
เข้าวงเข้าวงเข้าวงก่อน
โอเค
อยู่บนเขารถรถกำลังจะมา
กี้มากุ๊กกี้มากูกุ๊กกี้จะโดน
มาแล้ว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 
มาดิ
กูจะหูแม่งชนกู ไม่ตายไหมน่ะ
เลิกเลยว่ะ หมออยู่หมออยู่เฮ้ย
ไปกูไม่ไหวแล้วไอเด็กเหี้ย
ไอ้จ๊อดเอา มาเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยมา
อุ้มไปที่อุ้มไปคนหนึ่งอุ้มไปคนหนึ่งอุ้มไปเลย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  จี ดี พี อ่ะเฮ้ย
ถึงไงแล้ว
ที่มันโดนใจชนคนไอ้ที่อ่ะ
ตำรวจอยู่นะตำรวจอยู่นะ
กูเห็นเลยอะตำรวจขับมาแบบไม่ผ่อนอะไม่ผ่อนเข้ามาในดงเลยอะแล้วแล้วแล้วเพื่อนกูเห็นตีลังกาสามสามตลบแบบควงแบบซัมเมอร์เซลอะไอ้เหี้ย รถขึ้นรถขึ้นรถ
ผมจะขึ้นได้เราตอนแรกอะพี่ไม่คนยับเลย
เดี๋ยวจะมีคนมารับหนูหน่อย
พี่ยังไม่ได้ขึ้นพี่ตีอยู่
ชี้ ชี้อยู่ไหน
สวย
ขึ้นรถดิได้ได้
เย็นอย่าแย่งกันแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
มึงชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนเลยไม่มีอะไรแล้วไอ้หลิว
เพื่อนชุบเพื่อนขึ้นมา
เลย
เดี๋ยวพี่
ปั๊มเพื่อนหน่อยปั๊มเพื่อนขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวอุ้มนะ
ไม่อุ้มได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมออยู่
พี่มันมันจะอุ้มผมเมื่อกี้แล้วแล้วตอนตอนที่มันจะอุ้มอะผมเด้งลอยฟ้าอุ้มไม่ได้
เนี่ยนะอย่างงี้ตำรวจจับไม่ได้
ใครรถว่างไหม
พี่ไม่พี่
ตำรวจไม่ครบไงตำรวจไม่ครบไง
รถผมหายไปไหนวะนี่ใครชนรถผมหายไปไหนวะ
ลงข้างล่าง
ข้างล่างผมเอง
หมอหมอมันรอดูหมอรอดูอยู่เฮ้ย
รับหนูหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลูคัสไม่ได้หมอ
มามาเฟงเฟงเฟงมา
เออรถเอาออกได้ปะ จอดพี่
เดี๋ยวเดินพาวเดินพาว อันนี้ใครอ่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยเลย
ไปส่งหน่อยไปส่งหน่อยส่งพาวหน่อย
ซ่อมรถอยู่ในอุโมงค์นะ
ไม่น่าได้ไม่น่าได้วะใครรถว่างบ้าง
กินมันมันอยู่หน้าเห็นปะ
ผมผมผมไอ้คุกกี้มาดิ
กูคุกกี้คือกับเจี๊ยบ
เอาข้างหน้าเลยข้างหน้ามันจอดอะ
ข้างหน้าไหนวะพี่เห็นแล้ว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 
จีฟ้า
จี ดี โอ จี ดี โอ
จี ดี โอฟ้ามาดิ
แล้วกูมาเต็มสูบแล้วกูมาเต็มสูบอืม
เจ็บ
คันเดียวคันเดียวคันเดียว
มากูมาเต็มสูบอีกที
สัตว์เลือดลดยี่สิบเลยที่
เด้งพังวะ
น้ำมันน้ำมัน
มันอุ้มเพื่อนอยู่มัน
อุ้มเพื่อนอยู่
อุ้มเพื่อนอยู่
พันยาไม่ใช่พันยา
พันยาบนรถเหรอ
พันยาในรถ
ปัญญาในรถสัตว์สูตรไหนอีกวะเนี่ย
สุดใหม่สุดใหม่สุดใหม่
ไปละไปละ
บอกคิดว่าอุ้มปะน่ะ
ตอนรอนึกว่าอุ้มไหม
เออ
เต็มสูบนี่แน่
ไม่ทำงานหรอวะ
เฮ้ยใครชนผม
กูโดนชนลงมาจากข้างบน
มันจะพังมันจะพัง
พังแล้วดับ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 
ไหนวะ
ตำรวจตามติดเลยพี่ตำรวจตาม
ตีแม่งไอ้เหี้ยตี
ลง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 
ตีแม่งเจอตีแม่งไปเรื่อยๆเข้าคุกก็เข้าคุกไปไอ้เหี้ย
โดนยึด
แต่ถ้าตำรวจแหย่มกูเอาตำรวจ
เฮ้ยนี่คันนี้
ไม่ไอ้เหี้ยโดนยึดไม่เอาไม่ต้องไปเหยียบตำรวจ
ปาดตำรวจไป
โอ้ยควาย
ปวดกูดิที่
ไอ้หมอชุบมันจะมาช่วยเพื่อนป่ะ
พี่ซีพี่ซี
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ยกมือไอ้นรก
ไม่ยกมือก็ตีหามันไอ้สัตว์ รู้ไหมล่ะ
จะวิ่งมาทำไมจะวิ่งมาทำไมถามหน่อย
ตำรวจอยู่บนนี้บนนี้
โกยมันเลยใครเพิ่งฟื้นยกมือไม่ยกมือกูตี
ที่ขึ้นมาขวาหน่อยออกมาขวาหน่อยมันสองตัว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 
โง่
หกโมงเหรอหกโมงเหรอ
มีเยอะนะเนี่ยหน้า
พังรถกูพังรถกูพัง
ขึ้นขวาขึ้นขึ้นขวาได้ปะมีสองตัว ไม่ไม่ไม่ลง
วิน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 
ไอตัว
เจอแล้ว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 
ไหนสรุปเพื่อนมันกำลังไป
ตลาดทะเลทรายทะเลทราย
กำลังไป
มันลงอย่าให้มันลงบัมไป
บึมบัมเลยสัก
ไอ้แก่ตายแก่ตาย
เออซัมเบ้เออ
โอ้ชิวเฮีย
ตายแล้วนะเอ้ยจบได้แล้ว
เออ
น่าจะน้อยเพราะว่า
หรือจะ damage
หายเยอะอยู่
ไอ้ซิกไอ้ซิกมีดเลย
ฮะผมไม่ได้เอามีดมา
ถามว่าพร้อมไหมพี่เขาถามว่าพร้อมไหม
โอเคงั้นก็ตามนั้นนะตามมีตามเกิด
พร้อมพี่พร้อมพร้อมพร้อม
ชมรมนาฏศิลป์ไป
ไอ้กินไอ้กินอยู่ไหนวะกูจะอยู่กับมึงกินมาคู่กูนี่อยู่ไหน
สเต็ปแดน
อะไรพี่จอ
พี่โดเดี๋ยวพี่โด
โดนแทงไง
เอ้มานี่เวมานี่เร็วเว
แล้วแล้วแล้วอย่าแยกกันเยอะนะเดี๋ยวชุบไม่ได้
เป็นกลุ่มนะพี่กระจายกันเยอะ
กูเปิดแล้วทุกคน
มามาตรงกลาง
ปล่อยเขาไปนะซ้ายอย่าไปตรงนั้น
อย่าตามไปเยอะตามไปเยอะมันเดิน
มันจะชบมันจะชบ
ไปกี่หนึ่งร้อยสี่สิบ
พี่
ก็เพียง
ยกนะ
สวยสวย
โยโร่หาลุก
สองสองเฮียกูเด้งสองที
ชุบมาชุบมาชุบมา
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
ไปผมพี่
เป้าคุยสิ
ไปนอนนอนกันนอนกัน ไหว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 เริ่มมาเฮ้ยโดนชุบด้วยชุบชุบชุบหนึ่งชุบหนึ่งเห็นไหมให้ซ้ายมือปับปับปับ สวยไหว ไหวหมด
ขึ้นมาขึ้นมา
ตัวเดียวปล่อยมีดก่อนปล่อยมีดก่อน
มีเลยเลยมีเลยเลยมีเลยเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยตายตายจบจบแล้ว
อย่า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 
มีดมีดเอามีดเอามีดเอา
เอามีดเอา ไม้ถอยไม้ถอยเลยไม่ต้องวิ่งใกล้ไม่ต้องวิ่งใกล้
มันหน่วงนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้คุกกี้คุกกี้กับใครนะชุบชุบชุบผมอ่ะคนเดียวกันอ่ะ
ไม่ผมมาชูพี่ซีว่าผมเห็นภาพไง
เฮ้ยผม
มันเห็นไม่เหมือนกันแน่
พูดพูดในวอเป็นไปได้พูดในวอพี่พูดในวอดีกว่า ใครชุบใครอ่ะพูดในวอดีกว่า
น่าจะภาพไม่เล่นไง
กลัวหายเนี่ย มันยากอะไรก็กลัวหายเออ
มันหวั่นกลัวแล้วแบบโอ้ยเฮียไม่ไหวแล้วไอ้เฮียตาย
คันแรกไม่คันแรกคันแรกติดง่ายกว่าไง
ผมว่าไม้เบสตีโหดฝ่า
ใครยังไม่ได้เลือดบ้าง
ชีวินมายัง
ครบแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ขยับตัวหน่อยขยับตัวหน่อย
ครับผม
ไอ้ยังอยู่ปะ
โดคนละทีโดคนละที
อยู่ครับ ขยับตัวกัน
พร้อมครับ
เวลาชุบอะตอนตอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์สไลด์แล้วเดินกระโดดวิ่งได้เลยนะพี่
มันโอเคมันน่าจะอ้อมซ้ายนะ
มานะเอาเลยมานะ
ใช่ไหมไหมมันน่าจะอ้อมซ้ายขึ้นเนินนะ
วินเดียวเว้ย
พอเปิดสวย
ซ้ายซ้ายไปซ้ายไปซ้ายซ้ายซ้ายมา อาทิตย์เข้าแล้ว
ไปได้ไปได้
ลงไปหนึ่ง
เออ
ชุบมันชุบมันชุบตรงกลาง
ไปเล่นไปเล่นผมเอง
มีคนชกมีคนชก สวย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 อ้าว
ช่วยหน่อยพี่เนวช่วยหน่อย
ชบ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 อย่าตี
ชบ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 
นัวนัวมากเราโดนหัวกันเอง
ตัวเดียว
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
มีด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 ปั่นหน่อยมีดปั่นหน่อยมันชุบ
ตาย
ไปเฮ้ยข้างหลังข้างหลังมีดข้างหลังมีดมีดสองมีดสอง
ชุบมาสมิง สมิงชุบมา กันกันสมิงกันสมิงสวยสวยชุบแล้วพี่ชุบแล้ว cancel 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 โทษน้องเฟย
ชุบไปหมดชุบไปหมดชุบขึ้นมาเพื่อน
ชิวชิวชิว
ลุมแทงดิลุมแทงเลย
มาชุบขึ้นมา
ไปออก
ชิว
ไอ้เหี้ย
ไป
ลุมแทงมันเหมือนหมูเหมือนหมา
ใช่โอชิว
เออเอาเรื่องเอาพวกเราเอาเรื่องเกิน
พี่ไม่ได้ตีน้องเฟยเลย
มาดีเฮียตอนนี้ใครก็ได้สัตว์
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ยังยัง
ยังยังยังไอ้เหี้ยยังไม่มี
ฟังหนูไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยแก่
เอาใครดีเอาใครดี
ใครดีอยู่เลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแก่อยู่ไหน
ตามหนูมาตามหนูมา
เอ้ยเอาเอาคนที่มันไม่มีของอ่ะคนที่มันไม่มีของนะเลือกเวลาไหน
พี่โจทย์พี่ดอมโจทย์พี่ดอมไม่มีเฮียอะไรเลย
เอาเอ้ยย้ำคนเดียวคนเดิมได้ปะ
ไม่ได้
ไปตะวนไปตะวน
เอ้ยย้ำคนเดิมไหมสองชิ้นอ่ะ
เฮ้ยมันด่ามันด่ามันด่าใหญ่เลย
เอ้ยมันด่าว่ะ
ไปฟังมันด่าฟังมันด่า
ย้ำคนเดิมเดี๋ยวมั้งสองชิ้นนะพี่
เอ้ยเอาวิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์หน่อยจะเอาใคร
เดี๋ยวตบหลุด
ผมยาว
กูก็ไม่ได้ไปเอาเมียมึงนี่หว่าไอ้เหี้ยถ้ากูไปเอาเมียมึงแล้วบอกกูด้วยนะไอ้ควายรีบๆนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงจะเอาเมียมึงมาให้กูฮะเอาเมียมึงมาให้กูเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
มึง
เอาเปล่า
ยังไงเอาเมียเอาเมียพี่
ตายแล้วตายแล้ว
ขนาดไหนเนี่ย
สภาพไอ้เหี้ยแล้วมึงรู้เหรอว่ากูเป็นอะไรกันไก่พอโอ้ย
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มึงฟังอะไรมัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไอ้เดรัจฉานไอ้เหี้ย
Once I was seven years old, my mama told me.